มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งบักถั่วพุ่มนะที่พี่น้องที่เฮา
รายงานตัวด้วย
ส่งไปหลายๆจังหวัดนะครับนี่ครับอันนี้หน่วยบ่แม่นหลายหุ่นนะเผานี่แม่นบ่นี่ครับมื้อนี้สิตำนะครับเด้อเดี๋ยวสิให้สาวสวยๆนะครับ ผู้ใดสิตำบักถั่วมื้อนี้
ยกมือขึ้นเร็วๆคนไหนสวย
ตำบักถั่วเป็นตาแซ่บให้พี่น้องเฮาเบิ่งเร็ว
คนไหนสวยยกมือขึ้นเร็ว
นี่ครับ
ตาม
อันนี้ที่หลงเหลือจากมันตกขี้นรกแล้วพี่น้องเด้อว่าหั่นฝนสุกแห้งนะครับนี่ บักถั่วพุ่มผู้ใดสิตำมื้อนี้เด้อหาเรียก หน่วยงามๆเลยนะครับบักถั่วพุ่มเฮานะครับ
ๆน้องแคม
แต่งนะครับแต่ง
ใครบอก
เหลืออีกหลายบ่เจ็ด
หลายพอได้สองเมื่อกี้หล่องเลยนี่นะ
เอา บ่ได้เก็บเบิดเด้อ
บ่เลี้ยว
เอา
ที่เผามันหอนบ่มีเสีย
หกอีกจะคำค่อยเก็บ
ไม่หยิบหอยมึงนั่นเห็นไหม
ใส่หอยอยู่ใส่ แปลมันเจ็บนั่นรถนี่พี่น้อง
ได้ร้อยแล้วเผายางเบิดว่ะ
มัดจักบาทนี่10 บาทดิ
ที่บาทพร้อมแล้วจะถึกๆเนาะ
มันนั่น เบิ่ง10 บาทนะครับฟาดหัวหมาจ่ายนี่พี่น้องเบิ่ง
อีหล่าอีหล่าเดี๋ยวยางให้
ขอบอกขอไปในบ้านบ่คูกันนะครับนี่
ยาย ให้แม่อ้วนอีกไหม
มัดเบิดรถนี่มัดเบิดเลย หน่วยสั่น สั่นเท่าไหร่กับกรอบด้วยครับนี่
อัน เราเนี่ย
บัดสิได้เงินหมื่นนะพี่น้องแข่งตกกินนรกเบิดบ่เบิดดอกพี่น้องแต่มันก็พอได้เก็บขายอยู่นะครับ
เก็บมันเบิดป้าเลย
แล้วก็ ส่วนมากมันจะได้ในมันนะครับหลาย นี่ ตำบักหุ่งติเผา ตำบักทั่วเดี๋ยวตำพี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ ตำแซ่บๆนะครับ
ผมเย็บ
ไปหาผักกันจองพร้อมผู้ใดไปเก็บผักกันจองอ่ะ
ไอ้สูตรเริ่มเปียกแล้วไหม
อะไรเสือไปตาม
ทัวบ่เดี๋ยวบวบให้
นี่เดี๋ยวเอาเรียกออกไปตำ
เอาบวบนี่
นี่พี่น้อง หมูบวมเนี่ยมันแซ่บอ่ะ ตำทุบพี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อเป็นตาแซ่บตาแซ่บบักทั่วเฮานะครับนี่แหละเหียดฝนปุ๊บก็สิได้นี่นะครับสิได้ลงอีกนะครับจะเป็นไรนะครับ
ล้างกันเด้อล่ะ ล้างกัน
กรอบ
แล้วก็ซับให้มันละเอียด
แต่มันได้ตำเนี่ยเบิดเด้ปลาวันนี่นะ
นี่ ก็ต้องเอาเดี๋ยวหน่วยแกนไปตำ นั่นล่ะ
พอดีออกพรรษานะครับขาหม่องเขาเจ้ากินนมเต็นมื้อแลงพอดีนะครับ
อุ้มเยี่ยมอุ้มเยี่ยมตำหน่อยๆแซ่บๆ
อันนี้คือบักงูเงี้ยวอันนี้ นี่ครับกำลัง
หน่วยใหญ่ๆเลย
ใบแห้งมันกำลังปรุงใหม่นะครับอันต้นยางนาเฮา
เอาแค่นี้ละ ให้แม่เผา
ซื้อมาไว้ถ้าปลูกในสวนเฮานะครับ
ล้างพร้อมเด้อ
มีอยู่ประมาณ10กว่าต้นนะครับอยู่ข้างหลังอีกมันกำลังแตกใบใหม่นะครับเนี่ย อันนี้บักงูเงี้ยว อันนี้เขาเขียนว่าค่าแรงตัวนี้ ค่าแรงมาสวน <laughs> นี่แหละคือค่าแรงพี่น้อง ค่ายางผ่านสวน ยางข้าวเดียวนะครับเด้อนี่ รับรองว่า10 บาทบ่กูกันนะครับนี่บักทั่วผม สุดยอด เสียดายจะตกกินนรก ถ้าบ่ตกกินนรกนั่นโอ้ย ก็ไปเก็บมื้อแลงไปเก็บเอาเงินอีก โอ้ยปลูกให้หนังแถวเดียวนะ เดี๋ยวไปถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งอยู่ดอกครับให้แดดร่มน้ำตกจังหน่อยก่อน มันก็ดกแต่บักทั่วมื้อนี้นะ ดกอีหลีเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี่ล่ะฝนเหียดก่อนจังสิ
ปรุงขึ้นมาเป็นดอกกากซากแล้วเนาะบ่มีเคียน
เดี๋ยวสิย่างไปเลาะเบิ่งยาข้าวนะครับ ที่ว่ามันเป็นต้นนะครับที่ว่าปลูกแถวเดียว แล้วก็ได้ปลูกทั้งคูสานะครับให้รถไถลงได้ก่อน นี่โคตรพ่อโคตรแม่ดก
อีกอาทิตย์หนึ่งมื้อตกเขาได้ว่าเขาว่าพายุสิมาอีก
มันมาอีกเขาก็จะฟ้าวเฮ็ดหยังแล้วปลูกหยังบ่ได้แล้ว
สอง สองอันสองลูกพะนะ
พูดนะ
ฮอด27พะท่าน
โอ้ยนี่ก็แย่เพิ่งบักถั่ว กับบักพริกกะเลียงกับบักถั่วนะครับปลูกอย่างละแถวนะครับ นี่แหละกำลังออก ดกคัก มันฝนสุกแห้งนะครับพี่น้อง อย่ามึง เก็บไปร่องเดียวเท่านั้นนะครับนี่ ครับปุ่นกันว่าไผ่ครับเพราะไผ่ครับ ถือฝน ที่เรามาลงปลูกอีกนะครับ บักพริก บักถั่ว หลายอย่างนะครับเด้อบักเขีย อย่างละนิดอย่างละน้อยนะครับที่เขาปลูกไว้ แล้วก็จะบักพร้าวมาลงนะครับสองนี่แหละฝั่งในฝั่งนี้นะครับเอาบักพร้าวมาลงบักพร้าวกะทิเฮานะครับ อันนี้คือเป็นบักถั่วพุ่ม นะครับกำลังออกหน่วย บักพริกกะเลียงครับเพิ่งมันถือฝนกำลัง ฟื้นจากนะครับตกขี้นรก เพีย ถั่ว บักพริกกะเลียงนะครับได้ที่ผู้ใด กำลังรอ ตั้งตารอนะครับนี่ กำลังเป็นนี่แหละครับเป็นต้นอยู่ รุ่นนี้ที่บ่เก็บขายในมันหรอกครับขายหน่วยดอกที่เอาในไว้เลยนะครับตัวนี้ มันเฮ็ดหยังบ่ได้ครับพี่น้องตอนนี้ เดี๋ยว หน่วยดก ลูกดก พริกกะเลียงเฮา ปลูกได้เบิดนะครับทุกอย่างนั่นแหละอยู่ในนี้ บักพริกกะเลียงมันถือฝนนะ มองได้ขาดนะหันตีมาหันตีขาดอ่ะ โอ้โหน้ำมันลวดน้านะครับมองขาด เเป็นโฮมที่ดีครับพี่น้อง พยุงใหญ่เติบแล้วนะครับ พูดนะครับต้นใหญ่เติบต้นสะเดา พยอกพยุง ยังนะ งัวเข้ามา โอ้ ห้อยอันงัวพ่อใหญ่เปเล่ตัวนี้ ควายเพิ่นเจ้ามาแตก โอ้ย ตัวนี้ก็งามพุ่นล่ะนี่นะ เอาบักพริกกะเหรี่ยงนั่นแหมมาลงแหม เออ นั่นล่ะ หอมคักหอมเนี่ย มันสิพอกันกินบ่ล่ะทำนี่
จำหลายๆ มันบ่เบิด
บักกอกอยู่ไสนี่ ใส่ไป
โอ้ย อีใบบักกอกเขา บักกอกเด้ บักกอกบ่ได้ใส่ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย แซ่บครับพี่น้องเอ้ย บักถั่วพุ่มเฮา สุดยอดอีหลี
บักกอกนะ มาใส่มากลางทางไงดอกบักกอกนะ
บ่ต้องใส่ เอาไว้ข้างๆ ดิ
เนาะ บักกอก
เนี่ย เฮาเอาไข่ใส่พร้อมแม่นบ่ อื้อหือ
ไข่
ปอกไข่พร้อม
5 นาทีน่ะ
โอ้ สะออนพี่น้อง งาม มันงามอีหลีนะครับ เบิ่ง ขนาดหน่วยว่าจิละลายเด้อครับ แต่ว่ามันตำมันเสียบนะครับ เนี่ย คือมันเก็บได้เรื่อยๆ จนสั่น น้อยส่ำใดมันก็กรอบนี่ครับ นี่ส่ำนี่ ปลายๆ ก็กรอบเด้อพี่น้องเด้อนี่ บักถั่วเฮา โอ้ น้ำลายแตกครับ ตำบักถั่ว เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเอาอีกนะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณ 10 กว่ามัด 20 มัดอยู่นะครับ เก็บคราวเดียวเด้อครับนี่ เดี๋ยวค่อยสิไปเอาอีก นี่
ไปเปล่า ปิดก่อน
กล้วย กินบ่นี่ กล้วยอยู่ในสวนเฮาบ่นี่ แม่นบ่ พี่ บักเขาควาย ผัก พี่ผัก บักเกียบ บักเขาควาย ผักคันจอง ผักคันจองคือเก็บมาหน่อยเดี๋ยวมันเบิดแล้วติ โอ้ย เอาหมู่นั้นไปใส่เบิด บ่ได้เก็บ กินบักหยัง แมงคาม เวลากินแมงคามติ ได้หน้ากินนำเนี่ย เอาเห็นแต่หน้าเนี่ย หัวมันเนี่ย โอ้ เนี่ย เอาเวลากินหัว หัวมันยังแซ่บ หัวแมงคามเอา กิน โอ้ย ตกใจ
อร่อยตรงไหนวะ
โอ้ย แซ่บเลยแมงคามนะ
กินน้ำเสียนี่ยัง
ตะวันกินเบิ่ง แมงคามกินเบิ่ง เอิ้นละ กินหยำ เออ กินออกจอเลยบักหล่า นี่
เอามา
โอ้ย เบิดจ่อย เอาละ นี่กินกล้วยเนี่ย มากินกล้วย กินกล้วยโชว์ไปเลย เออ ป๊าด กล้วยอยู่สวนเฮาแม่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ เอา ผู้ใดกินได้เร็วกว่ากัน เอา ผู้ใดกินได้กล้วยได้หลายกว่าหมู่ เอา พุ้นน่ะ ป๊าด กังฟูกินอย่างเก่งเลยว่ะ เอาดีเลย อลิน กินดู แต่อีหล่า ปื๊ด กินคำใหญ่คักว่ะ
เก่ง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  เอา
ป๊าด กล้วยแม่ กินเป็นไงแซ่บบ่ เอาเข่ากลับยังขี้ไล่ ขี้ไล่แล้ว เอาเข่ากลับ โอ้โห พุ้นน่ะ กินดีๆ กินดีๆ
เอาไม้กวาดไปให้แม่ศูนย์เร็วๆ
อื้อหือ อลินกินไป
เอาไม้กวาดแม่ศูนย์นะลูก
เบิดแล้ว
นี่ไม้กวาด
อลิน ปื๊ด มันสิคาคอได้ล่ะ <laughs> อันนี้ อื้อหือตำถั่ว
ยังไงเด็กหน่อยเอ้ย
เบิดแล้วติ
ไปแล้วลูกกู
เจ็บพีโอ้เอาตามให้เขานี่
บอ
ไอ้โก้มาลากินข้าวมา
ขนมเต้น มาเฮา ลุย เด็กน้อยกินอยู่บ่นะ
เนาะมันหอมกินมาบุขึ้นหนา
หมดแมงวันก็หลายๆครับพี่น้อง มาเขาก้อยพันต่ำอยู่เอื้อนตุ่มอยู่
มาเด็กหน่อยมา
มามาบัดนี้ พอใส่ประกอบแล้วบ่
ทำไมได้หน่อยไปหรอเขา
อือหือครับ
เรียนไปกินนู่นลูก
ตำบักถั่ว
พี่เด้เขากินพี่เด้สวน พี่เด้เขาพ่อไปวะ
เขาบอกบรรยากาศมันบ่
เลี้ยวหมาสิไปกวน มัดไปนะ
อีหยังบุญแกงยังไงสุดส่วน
ทำยา ยังวันเลย
กินข้าวยังไงเจือดเจ้า กินข้าวยังไง
เอาตักอันตำบักหุ่งให้ร้านเนี่ย
เขาได้ไปนั่นดิเอาไปอีก ขนมเตียน
เป็นอย่างนั้น
เรามีไข่เป็ดค่ะ
ใส่มืออย่างเดียวเลยทุก
เอาไข่เป็ดเด้อ
ไข่มื้อนั่นละ
นะไข่หานาทีบ่ไปยั่วไป
โก้มาละ
นั่นเอาเหนียวนะ
นะโก
ยังไม่ได้นี่แหละ
อืม แซ่บคัก กินเสร็จแล้วก็ไปเก็บบักทั่วคาเละตัวแรงตัวอีกเด้อ
ไปว่าหันนั่นเพื่อนเขาก็กลับนั่น
นี่เวลามัวหอยตาบักทั่วเด้อ
ค่ะแล้ว
เขาบ่ทันได้โหลดอยู่ ลาม มันมาทางคลองตัว มันลามมาฟังเนี่ย
คนตามบ่กินดิมันปลอดภัยบ่ล่ะเฮาบัดนี้
ใช่ไหมเนี่ย
ปลอดภัยบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้คนตามบ่กิน โอ้ย
ไปยั่วที่หลังนาสวน
เออ มันสูตรแม่ติ
น้ำปลารุ่นจิ๋ว
ที่เห็นแต่แม่จันแล้วตำบ่ใส่ปลาแดกตู้กินกระแซ่บซั่นดอก
เอา
คิดว่าเพิ่นว่าบ่มักบักปลาแดก จันแล้วตำ
สอแม่กินข้าวกันเด้อสอเด้อสอเอ้ยแม่กินข้าวกันเด้อให้แม่กินข้าวกันเด้อลูก
เอาอีหมอค่ะพี่ขอกินได้ค่ะ
ทำเนี่ยอะไร มีมาบอกกู
เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวน้ำแข็งให้เดี๋ยวน้ำแข็งใส่ให้
ตอนนี้ล่ะ
เอามีน้ำแข็งนี่